โอ้โหเฮ้ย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  สับก่อนสับก่อน กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาตกปลาสวายด้วย เหยื่อเดี๋ยวไปเอามาให้ดู นะ กลัวปลากินเบ็ดมากเลยเว้ย นะ โคตรกลัวปลากินเบ็ดเลยนะครับผม นี่นะครับเหยื่อนะ ผสมกับอาหารนะนี่ครับ เป็นกล้วย นะกล้วยเปล่าๆกับชุดตาเบ็ดหน้าแบบ ชิบหายแล้วท่านผู้ชม ไอ้แดกแล้ว โอ้โหเฮ้ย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  สับก่อนสับก่อนโอ้โหติดเรือด้วย ติดใหญ่เลยทีนี้ แรงดีมากครับ พันเชือกอีกเลย พันเชือกใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ผมลืมนะครับว่าตรงนี้มันมีเชือกเส้นนะ ชิบหายละติดปลาด้วย ทำไงดีล่ะครับเนี่ยวุ่นวายไปหมดแล้ว เรียบร้อยอย่างนี้ โอ้โหเรียบร้อยครับท่านผู้ชม นะติด โอ้โห โอ้ติดเชือกแพตัวเอง ปัดโธ <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้ติดเชือกแพด้วย ไงเนี่ย ว่าแล้วกลับไปเอาเหยื่อแม่งต้องโดน เรือสวายเรือบึกนะ เห็นมันเวียนอยู่ใต้แพ ก็ลองดูครับ หาเรื่องอีกแล้วครับวันนี้ ต้องจุ่มเลยครับ โอ้ติดครับ ติดครับติด โอ้โหติดต้น ติดสวะใต้น้ำนะครับ ผ้าจะพันด้วยอ่ะ เป็นอย่างนี้นะ โอ้ผมว่าขาดแน่นอนเลยอย่างนี้ ไปเอาดีไหมวะ โอ้โหดูเบรกออกดิ ผมว่าเอาเรือเอาดีกว่า เบรก ขนาดเบรกแข็งนะเนี่ย ดูคัน ใหญ่เลยแล้วครับตัวนี้ เดี๋ยว เปิดฟรีสปูน เปิดหน้าลอกไว้ก่อน ใหญ่เกิน ใหญ่เกินครับใหญ่เกิน ตัวนี้ มี 4-5 โลเนี่ย โอ้โห เอาแล้วครับ ก็หวังว่าน้าเอกคงไม่ด่าผมนะ <laughs> ลอกได้ว่าเบอร์ 2,000 กับสาย PE 0.8 กูบ้าไปแล้ว เฮ้ย ทำไปได้ยังไงนะครับ นะ คือไม่บ้าจริงทำไม่ได้นะเนี่ย <laughs> บ้าเลย โอ้กำลังจะแนะนำ แบบวิธีตกเลยไม่ทันแนะนำนะ กินซะแล้ว ถ้าไม่ชัดต้องขออภัยนะครับ ติดริมตลิ่งเลย ว่าแล้วต้องโดน มันลงไปพันอะไรวะ โอ้โห เผลอไม่ได้ครับ โอ้ลงไปติดต้นไม้ด้านล่าง โอ้ยใหญ่ด้วย นี่ผมตกหลังแพตัวเองนะ ขนาดหลังแพตัวเองยังขนาดเนี้ย เรียบร้อยครับออก โอ้โห โอ้โห อะไรครับเนี่ย ใหญ่เสียงลมเข้ากล้องต้องขออภัยนะครับ ใหญ่จริงตัวนี้ โอ้โห ปั๊มอยู่ตั้งนาน นี่นะครับ อือหือ งัดสุดชีวิต อือหือ ใหญ่จริงครับโอ้แรงดีแรงดี นะ นี่นะครับ กับรอกเบอร์ 2,000 คันAIRGEAR วูเซต กับปลา โอ้สวายตัวนี้ กับปลาสวายไซส์4ไซส์5นะตัวเนี้ย อย่างใหญ่เลย ทำไงครับเนี่ย จะปลดยังไงครับท่านผู้ชม มันกินยันคอเลย ปลดไงครับเนี่ยมันกินยันคอเนี่ย ทุลักทุเลนี่เนี่ย ขึ้นแพก่อนครับ โอ้โห ว่ายนักว่ายใต้แพนัก ติดเลย โอ้ยโอ้ใหญ่ใหญ่ ใหญ่นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาปลาขึ้นก่อน ใหญ่มาก โอเคครับนี่นะครับผม ปลาสวาย นะที่ตกเมื่อกี้นะครับผมโอ้โหอธิบายยังไม่ทันเสร็จนะครับกับ เหยื่อ นี่นะครับ กล้วย <laughs> นะ แล้วก็สวายนะครับกับรอกเบอร์ 2,500 นะ โอเคครับผม ก็ ฝากไว้ด้วยครับ คันAIRGEARเวอร์เซตนะ งัดปลาสวายลอยก็ชุดหน้าที่ผมใช้นะครับ นี่เลย นี่ ดูโฟกัสหรือเปล่า ไม่โฟกัสว่าแล้ว นี่นะครับ นะนี่ เป็นชุดอย่างนี้เลยครับ นะ เนี่ยสายเอ็นต่อกับ ไป แบบต่อช็อคอะครับ เนี่ยมัดอย่างนี้เลย สดๆอย่างนี้เลยโอเคครับผม ฝากไว้ด้วยครับ <laughs> ผลงานวันนี้ โอเคครับ ก็โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอลาไปเป็นเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งล่ะเดี๋ยวจะพลาดการแจ้งเตือนนะครับช่วงนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับผมที่ลงไม่ได้ลงคลิปเลยนะ พอดีว่างานยุ่งมากก็ มีเวลาก็จะพยายามทำคลิปเนี่ยครับ วันนี้ก็ได้น้องหวายไปตัวนึงนะ ไซส์4ได้นะตัวนั้นนะ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ